ปาจิตติยกัน รัตนวรรค วรรคว่าด้วยนางแก้ว หรือพระราชเทวี เป็นวรรคที่เก้ามีสิบสิกขาบท คือ สิกขาบทที่หนึ่ง รัตนวรรคในปาจิตติยกัน ห้ามเข้าไปในตำหนักของพระราชา พระเจ้าประเสนทิโกศลขอให้พระพุทธเจ้าส่งภิกษุไปสอนธรรมะแก่พระองค์ พระผู้มีพระภาคเจ้าจึงส่งพระอานนท์ไปสอนเป็นประจำ เช้าวันหนึ่ง พระอานนท์เข้าไปยังตำหนักของพระเจ้าประเสนทิโกศล พระนางมัลลิกาต้องรีบออกจากตำหนักนั้น พระผู้มีพระภาคเจ้าจึงทรงบัญญัติสิกขาบทความว่า ภิกษุไม่ได้รับนัดหมายก้าวล่วงธรณีเข้าไปในห้องของพระราชาผู้ได้รับมุรธาภิเษก ในเมื่อพระราชายังไม่เสด็จออก พระมเหสียังไม่เสด็จออก ต้องปาจิตตี สิกขาบทที่สอง รัตนวรรคในปาจิตติยกัน ห้ามเก็บของมีค่าที่ตกอยู่ ภิกษุรูปหนึ่งเก็บถุงเงินของพราหมณ์ผู้หนึ่งด้วยปรารถนาดี เมื่อพราหมณ์มาถามก็คืนให้ไป พราหมณ์แกล้งกล่าวว่าเงินในถุงของตนมีมากกว่านั้น เพื่อจะได้ไม่ต้องให้รางวัล พระผู้มีพระภาคเจ้าจึงทรงบัญญัติสิกขาบท ห้ามเก็บเองหรือใช้ผู้อื่นให้เก็บซึ่งรัตนะคือแก้วแหวนเงินทอง หรือสิ่งซึ่งสมมุติว่าเป็นรัตนะ ทรงปรับอาบัติปาจิตตีแก่ภิกษุผู้ล่วงละเมิด ภายหลังทรงบัญญัติเพิ่มเติมว่าของตกในวัดหรือในที่อยู่ควรเก็บเพื่อจะคืนเจ้าของไป ถือว่าเป็นการปฏิบัติชอบ สิกขาบทที่สาม รัตนวรรคในปาจิตติยกัน จะเข้าบ้านในเวลาวิกาลต้องบอกลาภิกษุก่อน ภิกษุฉัพพคีเข้าสู่บ้านในเวลาวิกาลคือเลยเวลาเที่ยงขึ้นไป ชวนชาวบ้านพูดเรื่องไร้สาระเป็นที่ติเตียนของคนทั้งหลาย พระผู้มีพระภาคเจ้าจึงทรงบัญญัติสิกขาบท ห้ามเข้าสู่บ้านในเวลาวิกาล ทรงปรับอาบัติปาจิตตีแก่ภิกษุผู้ล่วงละเมิด ภายหลังทรงผ่อนผันให้เข้าไปในบ้านในเวลาวิกาลได้ เมื่อบอกลาภิกษุที่มีอยู่ในวัด หรือในเมื่อมีกิจรีบด่วน สิกขาบทที่สี่รัตนวรรคในปาจิตติยกัน ห้ามทำกล่องเข็มด้วยกระดูกงาเขาสัตว์ ช่างกลึงงาช้างปวารณาให้ภิกษุขอกล่องเข็มได้ ภิกษุทั้งหลายก็ขอกันเรื่อยมีกล่องเล็กขอกล่องใหญ่มีกล่องใหญ่ขอกล่องเล็ก จนช่างไม่เป็นอันทำขายเขาติเตียนพระผู้มีพระภาคเจ้าจึงทรงบัญญัติสิกขาบทว่า ภิกษุให้ทำกล่องเข็มที่ทำด้วยกระดูกงาช้างเขาสัตว์ต้องปาจิตตี และต้องให้ต่อยทิ้งหรือทำลายก่อนจึงแสดงอาบัติตก สิกขาบทที่ห้ารัตนวรรคในปาจิตติยกัน ห้ามทำเตียงต่างมีเท้าสูงกว่าประมาณ พระอุปนนทะสักยบุตรนอนบนเตียงสูงพระผู้มีพระภาคเจ้าเสด็จตรวจวิหารพบเข้าจึงทรงบัญญัติสิกขาบทว่า ภิกษุจะให้ทำเตียงหรือตั่งใหม่พึงทำให้มีเท้าเพียงแปดนิ้วด้วยนิ้วสุคต เว้นไว้แต่แม่แคร่เบื้องล่างถ้าทำให้มีเท้าเกินกำหนดนั้นต้องปาจิตตี เมื่อต้องอาบัติแล้วต้องให้ตัดทิ้งก่อนจึงแสดงอาบัติตก สิกขาบทที่หกรัตนวรรคในปาจิตติยกัน ห้ามให้ทำเตียงตั่งหุ้มด้วยนุ่น ภิกษุฉัพพคีให้ทำเตียงบ้างตั่งบ้างหุ้มด้วยนุ่นเป็นที่ติเตียนของคนทั้งหลาย พระผู้มีพระภาคเจ้าจึงทรงบัญญัติสิกขาบทว่า ภิกษุให้ทำเตียงหรือตั่งที่หุ้มด้วยนุ่นต้องปาจิตตี ภายหลังต้องอาบัติแล้วต้องรื้อสิ่งที่หุ้มนั้นออกซะจึงแสดงอาบัติตก สำหรับนุ่นหมายถึงนุ่นหรือสำลีจากไม้ยืนต้นไม้เลื้อยและหญ้า ในวินัยอนุญาตให้ใช้ทำหมอนได้ สิกขาบทที่เจ็ดรัตนวรรคในปาจิตติยกัน ห้ามทำผ้าปูนั่งมีขนาดเกินประมาณ ภิกษุฉัพพคีใช้ผ้าปูนั่งไม่มีประมาณ ผ้าย้อยไปข้างหน้าข้างหลังของเตียงและตัง พระผู้มีพระภาคเจ้าจึงทรงบัญญัติสิกขาบทว่า ภิกษุจะให้ทำผ้าปูนั่งพึงทำให้ได้ประมาณคือยาวสองคืบกว้างคืบครึ่งด้วยคืบสุคต ถ้าทำให้เกินประมาณนั้นไปต้องปาจิตตี หลังต้องอาบัติให้ตัดออกซะจึงแสดงอาบัติตก ภายหลังทรงอนุญาตชายผ้าปูนั่งอีกหนึ่งคืบ สำหรับหนึ่งคืบสุคต เทียบได้เท่ากับยี่สิบห้าเซนติเมตร สิกขาบทที่แปดรัตนวรรคในปาจิตติยกัน ห้ามทำผ้าปิดฝีมีขนาดเกินประมาณ ภิกษุฉัพพัคคีใช้ผ้าปิดฝีไม่มีประมาณลากผ้าไปข้างหน้าบ้างข้างหลังบ้างเที่ยวไป พระผู้มีพระภาคเจ้าจึงทรงบัญญัติสิกขาบทว่า จะทำผ้าปิดฝีพึงทำให้ได้ประมาณคือยาวสี่คืบกว้างสองคืบด้วยคืบสุคต ถ้าทำให้เกินประมาณนั้นต้องปาจิตตี หลังต้องอาบัติให้ตัดทิ้งซะ จึงแสดงอาบัติตก สิกขาบทที่เก้ารัตนวรรคในปาจิตติยกัน ห้ามทำผ้าอาบน้ำฝนมีขนาดเกินประมาณ ภิกษุฉัพพัคคีใช้ผ้าอาบน้ำฝนไม่มีประมาณ ลากผ้าไปข้างหน้าบ้างข้างหลังบ้างเที่ยวไป พระผู้มีพระภาคเจ้าจึงทรงบัญญัติสิกขาบทว่า ภิกษุจะให้ทำผ้าอาบน้ำฝนพึงทำให้ได้ประมาณ คือยาวหกคืบกว้างสองคืบครึ่งด้วยคืบสุคต ถ้าทำให้เกินประมาณนั้นต้องปาจิตตี หลังต้องอาบัติให้ตัดทิ้งซะจึงแสดงอาบัติตก สิกขาบทที่สิบรัตนวรรคในปาจิตติยกัน ห้ามทำจีวรมีขนาดเกินประมาณ พระนันทะพุทธอนุชาใช้จีวรมีขนาดเท่าจีวรพระสุคต ภิกษุทั้งหลายเห็นท่านเดินมาแต่ไกล ก็ลุกขึ้นต้อนรับด้วยนึกว่าพระผู้มีพระภาคเจ้าเสด็จมา เมื่อเข้าใกล้เห็นว่าไม่ใช่จึงติเตียนว่าใช้จีวรขนาดเท่าของพระสุคต พระผู้มีพระภาคเจ้าจึงทรงบัญญัติสิกขาบทว่า ภิกษุทำจีวรให้มีขนาดเท่าจีวรสุคตหรือยิ่งกว่าต้องปาจิตตี ให้ตัดทิ้งซะ สำหรับประมาณแห่งจีวรสุคตคือยาวเก้าคืบกว้างหกคืบ